ดูเปิดแล้วก็กล้าเล่นอ่ะเตรียมนั้นเตรียมรับ
เก็บให้หน่อยคิว
กล้าเล่นก่อนผลักเบาๆ นี่ นักกีฬาอมยิ้มของเรา
เองเดี๋ยวเราต้องไปยืมยางน้องมา
อะไรกันนักกีฬาอมยิ้ม ได้ฟันผุคราวนี้แหละ ดู เปิดบอลแล้วตั้งแล้วก็หัดเล่นหน้าเน้น เคาะเบาๆก่อนโดดโดดโดดเคาะ มียกขากัน โดดให้มันสูงสูงเจ็บทิ้งไปตีเฉียงเฉียงตีมันตรงเดี๋ยวมันจะให้กระโดดตี และ เธอรู้ว่าเขาจะเคาะเบาๆแต่ก็ต้องเตรียมถอยรับด้วย เปิดให้มันโด่งๆจะมีจังหวะเล่นง่ายขึ้น โด่งมาหน้าเล่นเลย เคาะให้มัน อย่าให้มันเป๊ะอะพยายามเคาะให้มันเร็วอะมันตัดเหมือนเราสลัดลูกอะ สลัดลูกเวลา ไอตอนที่เราจะเคาะลูกกับพื้นอะนะสลัดตรงนั้นแหละแบบนั้นแหละให้มันได้ ดูให้ ทิ้งมองตำแหน่งที่สูงสุดแล้วเล่นเลยน่ะเธอจะให้ลูกมันต่ำกว่านี้ เนี่ยมันต่ำอยู่แล้วเราได้เล่นให้มันสูงกว่านี้อ่ะ ฝึกให้เล่นให้มันสูงที่สุดที่เราเล่นได้กล้ากระโดด ตั้งไปกล้ากระโดดเอิญ ตำแหน่งเธอ ตีแต่ลูกถอยหลัง จะให้ลูกพุ่งต้องมองเห็นลูกอยู่หน้าเรา กล้าเล่นเลยขึ้น แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นสักที ฝึกตั้งร่วมดวงแล้วกล้าเล่น นั่นแหละกล้าใส่เลยเคาะไปเคาะมางั้นแหละดูจังหวะขึ้น จับไว้ เธออย่าร้นว่าอย่า เห็นลูกปั๊บก็เราจะจับเล่นเราจะต้อง ไปโดนอะไรดูน้ำหนักลูกให้มันได้ กล้าเล่นเลย ลูกมันต่ำลูกมันต่ำมาแล้วแต่เธอถึงตีบอกว่าตีตำแหน่งสูงสุดอะ ที่คิดว่าเราตีได้อะ งั้นแหละงั้นแหละนั่นแหละเริ่มดีขึ้นแล้ว กล้าแต่ตีมันตรง